พอเริ่มผิดศีลข้อที่สาม ผิดเป็นใหม่นี่ถือเป็นเรื่องอับอายกันไปทั่วโลกเลย
อ๋อ
โอ้โหอย่างนี้มีด้วยเหรอ
อ๋อ
เอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ยทำไมไม่ยินดีในคู่ครองตัว
อ๋อ
ทำไมต้องไปยินดีในของคนอื่น หรือของที่มีเจ้าของอะไรต่างๆมัน แตกตื่นกันอือถือเป็นเรื่อง เหมือนสัตว์ประหลาดอะไรเกิดขึ้นกันนะ นี่เห็นไหมกิเลสมันบังคับให้สร้างกรรม แล้วก็มีวิบากนรกเกิดตอนนี้แหละ
อ๋อ
นรก เกิดขึ้น และยิ่งมิตรฐานยิ่งอะไรต่ออะไร มากมาย พอรักสนุกเกิดขึ้นเนี่ย เวลาวิบากกรรมเกิดเนี่ยมันไม่ใช่เป็นไปเพื่อให้มนุษย์เกิด เพราะฉะนั้นพวกบันดาก็เกิดตอนนี้
อ๋อครับ
เพราะบันดาไม่ได้มีมาเพื่อให้มนุษย์ ผ่านมาเกิด
อ๋อ
แต่มีเพื่อความบันเทิงรักสนุก
ครับ
หญิงกับหญิงชายกับชายอะไรต่างๆเหล่านี้ นี่กิเลสหนาปัญญาหยาบก็เกิดขึ้นมา ยักษ์นี่เขามีอย่างนี้เหมือนกัน
อ๋อ
มีบันดาอย่างเนี้ยซึ่งมาอยู่ในยุคที่กิเลสหนาปัญญาหยาบแล้วเนี่ย
ครับ
เวลาไปเกิด อยู่ในวิมานของตัวเองก็ดีหรือไปเป็นบริวารก็ดี จิตใจก็จะ แปลกๆเหมือนมนุษย์นี่เลย
อ๋อ
จิตใจจะแปลกๆจะชอบไม้ป่าเดียวกันอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืมรู้สึก แปลกๆบางพวกก็สำแดงออก บางพวกก็ไม่สำแดงออก คือดูมันก็จะออก แล้วมันก็อึดอัดเหมือนกันแหละ คือตัวเป็นยักษ์ผู้ชาย แต่ใจเป็นยักษ์ผู้หญิงอะไรเงี้ย ไม่น่าเชื่อเลยว่า ระบบสังคมของยักษ์คล้ายๆกับระบบสังคมของ มนุษย์ในโลกนี้เลย
อ๋อ
แต่ถ้าหากว่า ทั้งคู่ตกลงปลงใจกัน เป็นสามีภรรยา สมสู่แบบไม่สัมสอน ก็ไม่มีปัญหานะ
ครับ
ไม่มีปัญหา แล้วก็ถ้าหากสร้างบุญร่วมกันก็ บุญหมายความบุญตอนที่เป็นมนุษย์นะเพราะอยู่มนุษย์มันสร้างบุญไม่ได้นะถ้าบุญเก่ายังอยู่เนี่ย
ครับ
ก็มีโอกาสพ้นจาก
อ๋อ
ไอ้กระแสตรงนี้
ครับ
แต่ ยักษ์ก็ยังมีกิเลส เพราะนั้นยักษ์ชั้นล่างๆเนี่ย นอกจากไปสู่ขอกันชายขอหญิงหญิงขอชาย
ครับ
มีเฒ่าแก่มีอะไรกันแล้วเนี่ย ยังมีการตามกันไปอยู่เฉยๆก็มีไม่ต้องแต่งงาน
โอ้ โอ้
ชุดก็ไม่ก็มี
โอ้
โอ้โหสารพัดเลย อยู่ใน ยักษ์ชั้นล่างๆ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องแบ่งกันเป็นขอบเป็นเขต ปกครองกันไปตามลำดับ หมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดประเทศ คล้ายๆเมืองมนุษย์อย่างนี้แหละ แล้วก็มีผู้ดูแลเพื่อ จะไม่ให้เกิดความเดือดร้อนกันในหมู่ยักษ์ ไม่ให้มันทะเลาะกันเองบ้าง แล้วก็ไม่ให้ไปเบียดเบียนมนุษย์บ้าง ยักษ์ทะเลาะกันเองก็มีนะ มีเหมือนกันในเมืองมันอย่าลืมว่าเขายังไม่หมดกิเลส และกำลังไปเสวยวิบากกรรม ทะเลาะกันนี่แปลกๆดีเหมือนกันแหละ ถ้ายักษ์ไม่มีฤทธิ์ก็ทะเลาะกันแบบมนุษย์ ชกต่อยกันมึง ตีกันอีกก็มีอาวุธกระบองกระบองก็ตีกัน แต่ถ้ายักษ์มีฤทธิ์ เออแปลกตรงเนี้ยฤทธิ์ก็มีหลายประเภท บางพวกมีเวทมนต์กลคาถาเขาจะศึกษากัน ก็ จะเนรมิตกายจะแปลงกาย จะ เสกของนี่เป็นนั่นเป็นนี่เลยเหมือนในหนังอะไรอย่างเงี้ยนะแต่มันยิ่งกว่านั้น คล้ายๆนิยายปรัมปรานะ ดูๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวฟังไปเรื่อยๆเอ้ยพี่เอานิยายปรัมปราอะไรมาไล่ฟังหรือเปล่า ก็ฟังเป็นนิยายก็ได้นะ แต่ถ้าหากยักษ์ที่มีฤทธิ์มากกว่านี้ ทะเลาะกันไปอีกแบบหนึ่ง ไปอีกแบบหนึ่งใช้ เนี่ยกระบองอะไรที่ขว้างกัน เป็นนู่นเป็นนี่อะไรต่างๆสารพัด ผู้หน้าเขตนี่เขาก็จะดูแล เอามาไกล่เกลี่ยกัน ก็จะรายงานไปตามลำดับ มาไกล่เกลี่ย ให้ดีกันซะ เดี๋ยวถ้าใครผิดก็ ก็โดนลงโทษ โดนเฆี่ยนมั่งโดนตีมั่ง โดนกักบริเวณ ออกจากเขตนี้ ต้องไปรับใช้ ท้าวเวสสวรรณโน ตามลำดับ ขั้นตอนอะไรเนี่ย เรื่องที่ทะเลาะกันก็นอกจาก เรื่องแย่งคู่แล้วก็ยังเรื่องแย่งเขตแดนกัน กินแดนกัน แย่งกัน เรื่อง อาหารมึง เห็นไหมคล้ายๆมนุษย์นะคล้ายไหม
คล้าย
อ่าคล้ายเนี่ย เพราะนั้นเรา ศึกษาเรื่องนี้ไว้ก็ดีเหมือนกัน ส่วนยักษ์ที่ อยู่ในน้ำ ก็มีตั้งแต่ห้วยน้องคลองบึง ไปถึงทะเลมหาสมุทร สองวันนั้นเราเรียนรู้เรื่องรูปร่างยักษ์แล้วใช่ไหมจ๊ะ
ครับผม
รูปร่างยักษ์ตั้งแต่ผมคิ้วดวงตาจมูกปากหู ตัวแขนขาขน
ผิว
เขี้ยว ขนขา แขนเขี้ยว เครื่องแต่งเนื้อแต่งตัว
ครับ
ถ้าหากยักษ์ในทะเลในมหาสมุทรตัวใหญ่
โอ้
ใหญ่มากจะมียศมีอธิปไตย แต่ถ้าหากอยู่ตามห้วยหนองคลองบึงก็ ไม่ใหญ่เท่าแต่ก็มีหลากหลายตั้งแต่ ไม่ใส่เสื้อ ก็ตั้งใส่เสื้อมีเครื่องประดับก็ทั้งไม่มีเครื่องประดับ แล้วก็จะมีขอบเขตเอาไว้สำหรับ ถ้าหากว่าสัตว์หรือมนุษย์ที่เคยผูกเวรกันมามีกรรมมีเวรก็ หลุดรอดมาในภพ
อ๋อ
โดยวิบากกรรมก็ จับกินได้
อ๋อ
ถ้าถามว่าจับกินแล้วเป็นไงบาปไหมบาป แต่มันจะกินก็กินได้ ก็ต้องลงไป ช่วยราชการในยมโลก
อ๋อ
หรือไม่ก็ไปเป็น สัตว์นรกในยมโลกแทน
อ๋อ
มันก็หมุนเวียนกันไปอยู่อย่างนี้แหละ
อ๋อ
แต่พอจะนึกภาพออกไหม
นึกนึก
อ่าสามวันแล้วนะสองวันมาแล้วนี่พูดเพิ่มเติมขึ้น
ครับ
เป็นไงอยากจะไปเป็นยักษ์ไหมเนี่ย
ไม่อยากครับ
อืม แล้วก็ ยักษ์บางประเภทก็ถือศีลนะ
อ๋อ
ส่วนมากก็จะมีทั้งสามประเภทชั้นสูงชั้นกลางชั้นล่าง ถ้ารักษาศีลนี่ก็จะแต่งชุดขาว
อ๋อ
ผิวพรรณวรรณะจะดีกว่า ยักษ์ที่ไม่รักษาศีล ถึงดูหน้าตาน่ากลัว แต่ไม่น่าเกลียด ใจดี
ใจดีครับ
อ่า ผิวพรรณวรรณะดี
ครับ
พวกนี้แท้ ละโลก จากภพของ สวรรค์ชั้นจตุแล้วก็จะ ไปเกิดบนสวรรค์ที่สูงขึ้นไป
โอ้
บนชาวดาวบนชั้นดาวดึงส์ก็มีย่ามาก็มี
ครับ
ที่เขารักษาศีล
ครับ
และยักษ์ยังมีหลากหลายความเชื่อ
โอ้
เขาจะอยู่รวมกันเป็นกลุ่มบางพวกก็เป็นพุทธศาสนิกชน
โอ้
บางพวกก็ไม่ได้นับถือ
โอ้
พระรัตนตรัยนับถือความเชื่อ หลากหลายในบนพื้นมนุษย์
โอ้
เขาจะไปอยู่รวมกันเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มกันอะไร เป็นมิจฉาทิฏฐิก็มี
โอ้
พวกนี้แหละที่ท้าวเวสสวรรณโนจะต้องให้ เจ้าหน้าที่อะไรต่างๆเนี่ย คอยดูแล
โอ้
นี่เห็นไหมหลากหลายเคยมีความรู้อย่างนี้มาก่อนไหม
ไม่เคยครับ
อ่าในความเชื่อที่หลากหลายมีอยู่ในยักษ์
โอ
ที่เป็นพุทธศาสนิกชนผิวพรรณวรรณะก็จะผ่องใสเพราะมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง
้ ครับ
ถ้าเจอพระก็ยกมือไหว้พระ
อ๋อ
แต่ถ้าพระองค์ไหน ประพฤติไม่ดีปฏิบัติไม่ชอบตัวมองเห็นนี่ก็ สลดใจ
อ๋อ
ปลงธรรมสังเวช ไม่ไหว
อ๋อ
เฉยๆบอกนี่ไม่ใช่สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเขาตำหนิเอา
อ๋อ
แล้วก็คุยกันต่อองค์นี้นี่เนี่ย ให้อดซะมั่งก็ดีอะไรเงี้ยอย่าให้ใครไปใส่บาตรเนี่ย
โอ
บางทีไฟไหม้กุฏิมั่งเป็นโน่นเป็นนี่เจ็บไข้ได้ป่วยสารพัด
้ โอ้
นี่เห็นไหม เรื่อง เรื่องราวของยักษ์ แล้วก็อะไรกัน อ๋อมีอีกอันน่าแปลกดี บางทีไอ้เครื่องเส้นน่ะ เขาเอาเหล้าไปเส้นด้วย
อ๋อ
อืม แปลกดี อย่างเมื่อวานเล่าถึงซาลาเปา
ซาลาเปา
บยักษ์เมื่อเขาไปเส้นไหว้ ยักษ์ก็จะกินโอชารส
ครับ
จะดึงออกมาเป็นก็เป็นรูปซาลาเปานั่นแหละแต่ของละเอียด
โอ้
ซึ่งมีความละเอียดเท่ากับยักษ์กินเข้าไป ของหยาบยังอยู่แต่มนุษย์ไปกินแล้วมันจะชืด
โอ้
จืด ทีนี้เหล้านี่สิ
โอ้
ไปเส้นอ่ายักษ์ มีเชื้อเก่า เอามานี่นึกของแถม มันก็จะเป็นโอชารสออกไปอย่างนั้น
โอ้
กินแล้วเมา
โอ้
อ้าวโหยักษ์เมาเนี่ย
มองโอ้
เมามาเหมือนมนุษย์เลย มึนเมาไม้ พวกนี้จะกินแล้วก็ หลงรู้ไปถึงหน้าเขต เพราะมันวาบวาบไปอยู่ตรงนั้นโน่น ลงไปอยู่ในยมโลก
โอ้
เนี่ยทีหลังจะไปเอาอีกเหล้าเลิกอะไรไปเส้นไหว เห็นไหวบรรพบุรุษ
ครับ
เอาเหล้าไปให้เนี่ย
โอ้
บรรพบุรุษเนี่ยอดอดอยากอยากแล้วบางพวกนะบางท่านไม่ใช่ไม่ใช่ทุกท่าน แล้วเจอเหล้าเนี่ยกินกันใหญ่ ตอนอยู่บนดอยเนี่ย มีเรื่องที่แปลกดี เขาบอกว่านี่ ญาติหนู ตายไป นานแล้วแต่ท่านเลี้ยงดูหนู ตายแล้วไปไหนเนี่ย หนูอยากเจอเหลือเกินอยากรู้เรื่องราว ปรากฏว่าตายไปแล้วเนี่ยไม่มีที่อยู่แล้วก็ไม่รู้จะไปไหน
อ๋อ
เพราะตอนเป็นมนุษย์ไม่ได้ทำทาน
โอ้
แต่ก็ไม่มี วิบากกรรมที่จะไป ในยมโลก หรือใน นรกขุมต่างๆแต่อดอยากลำบากมาก ก็ บอกว่านึก บุญที่เราเอาอาหารทิพย์ และบูชาข้าวพระทุกต้นเดือนยังไงแล้ว
อ๋อ
มานึกไว้ มาไว้
ครับ
แล้วก็ไปเชิญท่านมา
อ๋อ
อาหารทิพย์ที่บูชาข้าวพระก็มาตั้ง
ครับ
เยอะแยะเลย
อ๋อ
ปรับให้ เหมาะสมกับสภาวะ ของหญ้า หญ้าตรงนั้นน่ะ แต่ถ้ายังไม่ได้อุทิศกินไม่ได้ได้แต่ดู
อ่า
น้ำลายไหล
โอ้
มันอดมานานกินก็ไม่ได้มันน่าจะกินได้อยู่ต่อหน้านี่
ครับ
กินไม่ได้
อ๋อ
ต้องอุทิศ
โอ้
บอกหนูอุทิศเถอะ
อ๋อ
พออุทิศเท่านั้นละอือ มือนี้จับกินของในในปากยังเต็มไปหมดตาดูอันนี้
อ๋อ
ดูนู่นหยิบกันแทบอยากจะเป็นทศกัณฐ์มี
โอ้
หลายมือหยิบกินอดอยากขนาดนั้น
โอ้
กินนู่นจับใส่นี่เคี้ยวยังไม่ทันหมดมานี่อีก
โอ้
และพวกกายสัมภเวสีอื่นๆมายืนดูมั่งนั่งยองๆดูมั่งอะไรกินไม่ได้
โอ้
พอบอกว่าเอาแบ่งปันกันเท่านั้นละอือมากันแต่ไม่ทะเลาะกัน
อ่ะ
เพราะว่ามันอดมานาน ทะเลาะมันเสียเวลากินกันดีกว่า ลุยกันสะบั้นหันแหลกเออมันก็แปลกดีเหมือนกัน นี่ก็ เป็นสิ่งที่ เราต้องศึกษาเอาไว้
ครับ
ไม่รู้ไม่ได้ที่หลวงพ่อเล่าคร่าวๆเรื่องยักษ์ได้พอมองเห็นภาพมั้งไหมจ๊ะ
เห็นครับ
พอนึกออกไหม
นึกออกครับ
สมควรที่จะไปเป็นยักษ์ไหม
ไม่สมควร
ไม่สมควรเลยนะ เอออย่าไปเป็นเลยนะลูกนะยักษ์เนี่ยเอาว่าเราศึกษาเอาไว้
ครับ
จริงๆมันยังมีที่เรื่องที่ศึกษา เกี่ยวกับเรื่องของยักษ์นี่อีกเยอะทีเดียวมันจะได้หายสงสัยไปจ้ะมีจริงหรือไม่มีจริงอะไรต่างๆส่วนเวลาเราเอาไปเล่าให้ใครก็ฟังเขาว่าเป็นนิยายปรำปราก็ช่างเขานะ อย่าไปถือสาอะไรเขาก็เฉยๆเพราะมัน ไม่เห็นน่าจะให้ไปเชื่อนี่มันก็ลำบากเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าไม่เชื่อก็ควรจะ
เพื่อเดียวไว้
เพื่อเหนียวไว้เพื่อความปลอดภัยนะ เออสั่งสมบุญไว้
ครับ
เพื่อถ้ามีจริงเราจะได้ไปต้องไปอยู่ตรงนี้
ครับ
นี่แหละ คือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ ที่จริงยังมีเรื่องยักษ์อีกเยอะเลยนะ อีกเยอะแยะ ที่เรายังไม่เคยรู้เรื่องเลยความเป็นอยู่ ของเขาเป็นยังไง สังคมเศรษฐกิจการเมืองก็เป็นยังไง
อ๋อ
อีกเยอะแยะเลย ไม่งั้นเราก็ไม่รู้หรอกมันเป็นยังไง มีเรื่องราวในพระไตรปิฎกอีกหลายข้อทีเดียว ที่เป็นเครื่องยืนยันว่าที่เราฝันให้ฟังนั่นน่ะมันไปตรงกันไปพ้องกัน เพราะที่เล่าเรื่องยักษ์มาเนี่ย ก็ไม่ได้ไปดูตำรับตำราอะไรเลย ฝันไปเรื่อยๆแล้วก็มาเล่าให้ฟัง บางเรื่องก็ไปพ้องกันกับ เรื่องราวในพระไตรปิฎก อย่างเช่น ใครนะต่อสู้กับยักษ์ที่ มีขนเป็นสังกตังจำได้ไหม
ปัญจาวุธกุมาร เป็น ราชกุมาร ต่อสู้ด้วยอาวุธทั้งห้าอย่าง แต่ว่า สู้ไม่ได้ครับยักษ์ ติดขนหมดยักษ์ขนเหนียวยิงไปเท่าไหร่ก็ติดขนหมดแทงหอกก็ติดขนชกก็ติดขน
อืม
เตะก็ติดขนเอาหัวชนก็ติดขนหมดขนเหนียวขนเป็นหนัง
อืม ปัญจอะไรนะจ๊ะ
ปัญจาวุธกุมารครับ
ปัญจาวุธกุมาร สู้กับ สีโลมคยักษ์ ซึ่งเป็นยักษ์ที่มีขนเหนียวเป็นสังกตังจำกันได้ไหมจำได้ไหม ขนเหนียวเป็นสังกตัง เราก็นึกถึง ไอ้ลิงอุรังอุตังที่ขนยาวๆแต่นั่นยาวแต่มันไม่เหนียว แต่นั่นยาวได้เหนียวเป็นสังกตังเลย เป็นเกราะ คุ้มตัวเลยเนี่ยอาวุธ ยิงไปก็ติดขนเหนียว เอาหัวชนหัวติดอีก เตะติดศอกติด ต่อยติด หรือเรื่องเกี่ยวกับ ยักษ์มันมีความเชื่อหลากหลาย เป็นพุทธศาสนิกชนก็มี ไม่เป็นก็มี สัมมาทิฏฐิ ก็มีมิจฉาทิฏฐิก็มี ก็มี เครื่อง ที่เป็นเครื่องยืนยัน ในพระไตรปิฎก ก็ตอนที่ ยักษ์สองตนเหาะผ่านมาน่ะ แล้วก็ อยู่ว่างๆมีอารมณ์จะเอากระบอง ตีหัวพระสารีบุตรกำลังเข้านิโรธ นี่ไงจ้าเรื่องเป็นไงท่านน่ะ
เป็นยักษ์ชื่อนันทยักษ์กับเพื่อนครับ เหาะผ่านมาไม่มีความเลื่อมใส เห็นพระสารีบุตรนั่งเข้าฌานอยู่ในกลางแจ้งก็นึกหมั่นไส้ บอกกับเพื่อนว่าเดี๋ยวจะตีหัวสมณะหัวโล้นรูปนี้ ยักษ์เพื่อนห้ามก็ไม่เชื่อครับตีจนได้ พอตีแล้วก็พระสารีบุตรไม่เป็นไรครับ แล้วก็เกิดความเร่าร้อนขึ้นบอกว่าร้อนร้อนร้อนแล้วก็ หล่นลงมาแล้วก็แผ่นดินสูบลงไปในอเวจีมหานรกครับ
อืม เห็นไหม มียักษ์มิจฉาทิฏฐิ ตีหัวพระนะ แล้วเป็นพระสารีบุตรซะด้วย สมณะที่มีอานุภาพมาก เพราะนั้นอเวจีมหานรกก็เปิดกว้างเลย ต้อนรับยักษ์ ชื่อเพราะซะด้วย ชื่อนันทยักษ์ ล่วงลงไปเลยนะจากอากาศ แล้วกระบองยักษ์นี่อย่านึกว่าเบานะ ตีทีก็ยุบลงไปเลยนะมีหลากหลายทีเดียว จำได้ไหมรูปร่างกระบอง เป็นเกลียว เป็นเหมือนสากตำข้าวใหญ่ๆ รูปร่างคือมันเหมือนกลีบมะเฟือง ยาวๆที่นี่กระบองสั้นนะที่เหมือนกลีบมะเฟือง แต่เป็นเพชร เป็นสี่เหลี่ยมก็มี ใช้อีกทางคมเหลี่ยมเหลี่ยมคมๆตี นี่เรื่องราวของยักษ์ยังมีอีกเยอะแยะ ที่เราจะต้องเรียนรู้แต่ว่า เกรงว่าจะไปหลับฝันเห็นยักษ์ เพราะฉะนั้นวันนี้คงไม่เล่าเรื่องยักษ์ เปลี่ยน บรรยากาศสักหน่อยที่จริงยังมีเรื่องของ มหกรรมสุนทรีดนตรียักษ์ มีดนตรีของยักษ์ ตั้งแต่ชั้นสูงชั้นกลางชั้นล่างแล้วก็ยักษ์บนพื้นมนุษย์ เครื่องดนตรีก็หลากหลาย จำนวนคนเล่นก็ หลากหลายแต่ชั้นสูงก็เป็นหลักหมื่น ชั้นกลางหลักพัน ชั้นล่างก็หลักร้อย ถ้าชั้นบนพื้นมนุษย์ก็หลักสิบ หลักสิบมันเหมือนมโหรีปีกระป๋องอะไรกันอย่างนั้น เครื่องดนตรีดีสีตีเป่าเขย่ารูปหรืออะไรมากมายมากกว่านี้เนี่ย บางชิ้นก็มีลักษณะที่มนุษย์ เคยเห็นแต่เพียงใหญ่กว่า แต่บางชิ้นที่มนุษย์ไม่เคยเห็นเลย แตรสามชั้น แตรยาวๆซ้อนกันสามสามชั้น เป่าก็ไปได้ไงก็ไม่รู้ต้องแรงมาก หรือเวลาตีตีกลอง คล้ายๆกลองบองโก้มันยาวๆอ่ะกลองอะไรนะ เป็นลูกๆลูกเรียงติดกัน นิ้วก็จะ สวม เหมือนปลอกมีสปริงและตรงปลายมันจะมี ดีดได้เนี่ย สวมทั้งห้านิ้วตีไปมันก็ดีดไปด้วย แปลกดีมั้ยเนี่ย หรือเครื่องเป่าอะไรแปลกๆเยอะแยะ แต่วันนี้ไม่เล่า แต่ข้อสะดุดใจก็คือ ทำไมเนี่ย ไอ้กฎแห่งกรรม จะต้องมาเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราเนี่ย ใครเป็นคน ตั้งกฎแห่งกรรม ตั้งมาทำไม มันจะไปสิ้นสุดตรงไหน หรือทำยังไงกฎแห่งกรรมจะสิ้นสุด ที่จริงกฎแห่งกรรมเนี่ยมันใช้บังคับได้เฉพาะในภพ สามนี่แต่นั้นกามภพรูปภพอรูปภพ มันก็จะมีแถมกันในโลกันตนรก ถ้าหากเลยจากนี้ไป หลุดไปเป็นพระอรหันต์ก็พ้นจากกฎแห่งกรรม แต่ว่าคนที่มาใหม่ก็ต้องเจออีกแหละ
อ๋อ
ไม่ว่าจะไปเกิดเป็นอะไรกันแล้วแต่ แม้จะเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิก็ยังตกอยู่ในกฎแห่งกรรมนี้เหมือนกัน
อ๋อ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตกอยู่ในกฎแห่งกรรมในชาติที่ท่านยังทรงมีพระชนชีพอยู่ แต่ถ้าดับขันธปรินิพพานไปแล้วก็เป็นอันว่าเขาพ้นกันไป
อ๋อ
เพราะนั้นมีอยู่ทางเดียวได้ที่จะหลุดพ้นได้คือ ทำกิเลสอาสวะให้หมดสิ้นไป พอหมดกิเลสก็หมดกรรม พอหมดกรรมก็หมดวิบาก ตรงนี้นะจ๊ะ แต่ถ้าจะให้หมดโดยสิ้นเชิง ต้องรวมใจคนที่ใจรวม
อ๋อ
คือคนที่ใจกระจัดกระจายเนี่ยเขารวมใจได้แล้วใจเขารวมได้แล้ว
ครับ
หยุดนิ่งอยู่ภายในเขาถึงธรรมกายเนี่ย เอามารวมกัน
ครับ
รวมใจคนที่ใจ รวม เยอะๆเลยคือมีมนุษย์เท่าไหร่ก็เอามาเท่านั้นแหละ
อ๋อ
เอามารวมกัน แต่มนุษย์นั้นจะต้อง ใจรวมแล้วนะถึงธรรมกายแล้ว แล้วเอาพวกนั้นมารวมใจกัน
ครับ
มาให้เป็นหนึ่งแล้วศึกษาวิชาธรรมกาย ตอนนี้เราจะไปถอนรากถอนโคน
อ๋อ
เกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรมเราจะเรียนรู้ ว่าใครเป็นคนตั้ง
ครับ
มีวัตถุประสงค์อะไร เราจะสิ้นสุดได้อย่างไร
อ๋อ
ต้องรวมกันอย่างนั้นอย่างน้อยที่สุดเนี่ยถ้าเราได้เข้าถึง พระธรรมกาย ได้เรียนรู้ศึกษาวิชาธรรมกายได้ ก็จะไปรู้ไปเห็นได้ในระดับหนึ่งทีเดียว
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรมอย่างนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นใครที่พลาดพลั้งเผลอเลอ ได้สร้าง มหาทานบารมี โดยวิธีการดังกล่าวที่ได้กล่าวเอาไว้ในเบื้องต้น ที่มันผ่านไปแล้วในอดีตก็ดีดทิ้งไป
ครับ
นะ ถ้าหากว่าลูกพระราชไปเป็นยักษ์นี่อายนะ
อ่า ครับ
พระราชอายเขานะ
ครับ
อืมอายจริงๆเลย ถ้าตกนรก ลูกพระราชตกนรก พระราชเสียใจ ถ้าไปเกิดเป็นยักษ์พระราชเสียหน้า
ครับ
แต่ถ้าเกิดชั้นดุสิตอ่า ปลื้มนะพระราชดีใจหรืออย่างน้อยก็ดาวดึงส์นะจ๊ะ เพราะฉะนั้น อย่าลืม อดีตให้ดีทิ้งไป
ครับ
อย่าไปนึกถึงมันเดี๋ยวบาปมันโต แล้วก็อันที่สอง บาปกรรมบาปอกุศลกรรมทุกชนิดไม่ทำไม่ทำนะจ๊ะท่านในกุศลกรรมอกุศลกรรมบทก็มีอะไร
ครับ
อ่าไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดปด ไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อ
ครับ
ไม่ยินดีในทรัพย์ของคนอื่นไม่ผูกพยาบาทอาฆาตแค้น แล้วก็ มีความเห็นให้ตรงไม่เป็นมิจฉาทิฏฐิ
ครับ
เป็นสัมมาทิฏฐิ แล้วก็นอกจากนั้นก็ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ทำศีลสมาธิปัญญาให้เกิดขึ้นเป็นอธิศีลอธิจิตอธิปัญญา ยิ่งนึกถึงบุญเท่าไหร่บุญก็ยิ่งโตขึ้นไปเรื่อยๆ และบุญนี้ก็จะดึงดูดบุญเก่าพอเพิ่มเติม ขึ้นไปเรื่อยๆเลย